ยินดีแฮง
ครับผม
ค่ะ
เอาคุณแม่นี่เสียงของคุณแม่นกน้อยเด้อพี่น้องนะครับ พบกับสัมผัสคุณแม่ตัวเป็นๆนะครับ เดี๋ยวผมสิส่งให้คุณแม่ทางวีดีโอเบิ่ง
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับ เพอเพิ่นฝากลูกชายเฮ็ดมาลัยให้แม่นกแหน่เด้อว่าซั่นว่า
ค่ะ
ให้กำลังใจแม่นำเพิ่นว่า
ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเพราะว่าแม่ให้ใจพลังบวกแล้วซุมเฮาต้องให้ใจแม่คือนี่บัดนี้
ค่ะ หายใจกันหายใจกัน
นะครับ ครับผม เพราะว่าบางที่เนาะ
หายใจกันในพลังบวกเฮา
ครับผม
แล้วก็ให้โอกาสน้อง
ครับ
ให้น้องได้มีพื้นที่ยืน
ครับแม่นนะครับแม่
พลังบวก
ครับ
ในปั่น
ค่ะค่ะค่ะ
อันเพิ่นเพิ่นก็รอสัมภาษณ์ครับ
เพราะว่า
เพิ่นเพราะว่าเพิ่นติดต่อมาเพิ่นจะมาสัมภาษณ์เพิ่นแม่นก
แม่ได้บ่ล่ะ
แม่นครับ
เพราะว่าคำลาเพิ่นกำลังสิเดินทางมา
ระหว่างส่งอีแม่พุ่นละอีแม่สิบอกอีกเทื่อนึง
เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวเบลเดินออกไปคุยด้วยก่อน
ค่ะอีแม่สิบอกบาดอีก
น็อต
ได้ได้
ถือกล้องไอ้ายนะ
ใช่ใช่ครับเพราะว่ามันจะมีสคริปต์
น็อต น็อตถือกล้องไอ้ายแป๊บหนึงไอ้แม่ขอถ่ายวิดีโอครับแม่
ค่ะค่ะ
กักฝากพ่อพ่อแม่แม่เด้อพี่น้องนะครับ อันนี้คือจังแม่นกนะครับ ตัวจริงเสียงจริงพี่น้อง มาขับกล่อมมือแรงนะครับร่วมกับทีมงานพลังบวกกับทีมงานเสียงอีสานสีคู่กันนะครับเนาะก็โอเคนะครับขอบขอบคุณนะครับขอบคุณแม่นก
ก็มาก็ได้ทายปูกับแม่แท้
เอาลูกคำผานพิเศษเนาะลูกคำผานมีมาไล่ให้แม่ดิมือแรงอะลูกคำผานมีมาไล่ให้แม่ดิแม่แม่แม่ทางยูเอว่าต้องเอาขึ้นข้อง
อันไอ้
แม่นกด้วยมือลูกเองเด้อว่าซั่นว่า
ไอ้พานไทยเพิ่นนะไทย
ได้ได้บ่
ไทยได้ค่ะไทยได้
เอาแม่นก เอาเอาไปเอาเดี๋ยวผมขอลงคลิปสมิเดอร์ครับ
ได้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  ค่ะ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 